นั่นแหละที่ทำให้ฉัน so crazy ไม่เป็นนั้นจะทำอะไร so lazy 'Cause I think that you just look so fine มองกี่ทีเธอก็ใช่ต้องได้พูดใช่ไหม Don't you know that you're the one that I'm in love?
ไม่รอให้กระแสหายร้อนเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะจัดเวทีเปิดตัวซิงเกิลใหม่ไม่นาน แองจี้ ฐิติชาก็รีบเดินสายพบสื่อค่ะ เพื่อดันซิงเกิล I'm in Love ให้ยิ่งปัง ตอนนี้ยอดวิวผ่าน 30 ล้านวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางต้นสังกัดอย่าง E29 Music Identity ค่ะ ที่มีแบงค์ชินดนัยภูวกุล คนนี้เป็นพี่ชายของแบมแบม GOT7 เป็นผู้บริหารนะคะ ก็เลยมีชื่อของนักร้องเคป๊อปหนุ่มเป็นคนเบื้องหลังค่ะ ทั้งแต่งทำนองแล้วก็เรียบเรียงเพลงในซิงเกิลนี้ โดยการได้ศิลปินตัวจริงมาร่วมงานเรียกว่าตรงใจสำหรับแองจี้ เพราะว่าตัวเองก็เป็นแฟนเพลงเคป๊อปค่ะ
ก็ชอบ R&B Hip Hop ศิลปินที่ชอบเราชอบ CL ค่ะ ใช่ CL21 คนนั้นก็จะแบบว่าครบเครื่องในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็นิกกี้ที่อยู่ 88 Rising ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ใช่ BB อะไรเงี้ยคือแบบฟังฟังเยอะค่ะ ฟังหลายคน หนูแบบ respect ศิลปินเกาหลีในเรื่องของความพยายามมากจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่ากว่าเขาแบบโหจะมาถึงตรงนี้กันได้อะไรเงี้ยแต่ละคนก็train กันมาหนักมากๆผ่านเรื่องมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยแบบ ใช่ หนูก็เลยรู้สึกว่าเห็นตรงนั้นอะเป็น inspiration ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเราเจอเรื่องที่ยากมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาเขาเป็นแบบอย่างอะเราก็ต้องทำให้ได้เหมือนเขาต้องผ่านมันมาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
แม้จะยังเป็นศิลปินรุ่นใหม่ แต่ก็มองวงการเปลี่ยนไปนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่วง T-pop คึกคัก ต่างจากสมัยที่เธอเปิดตัวเป็นศิลปินครั้งแรกกับค่ายใหญ่เมื่อราว 5 ปีก่อน การเริ่ม train เป็นศิลปินฝึกหัดตั้งแต่อายุ 11 ปี ก็มองว่ามีได้มีเสียสำหรับคนที่ฝันอยากเดินเส้นทางนี้ แล้วก็ไม่ง่ายค่ะ เมื่อต้องแบกรับความกดดันในฐานะทายาทศิลปินดังโป่งหินเหล็กไฟค่ะ
หนูมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าใครที่ตามเรามาสักพักหรือว่าได้เห็นเราเนี่ยเขาก็น่าจะรับรู้ได้ว่าเราพยายามเหมือนทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเป็นลูกพ่อแล้วเราไม่พยายามอะไรเงี้ยค่ะใช่หนูก็ฝึกซ้อมแล้วก็ผ่านทุกกระบวนการเหมือนคนอื่นหมดเลยอะไรเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากกดดันหรือว่าเครียด กับ คำว่าลูกพี่โป่งมากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูแบบอยากทำงานแล้วมีความสุขอะ
ยังมี plan อีกมากนะคะ ด้วยเป็นแนวทางของค่ายที่หวังให้ศิลปินทำงานอินเตอร์ ในวัย 20 แองจี้ยังอยากพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเรื่องการเต้นที่คิดว่ายังต้องไปทำให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกค่ะ